ตอนนี้เราก็มาอยู่กับที่แห่งหนึ่งในอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนยังไงครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับใกล้ๆครับใกล้ๆ
ผม เป็นผู้ในการโรงเรียนโนนสูงศรีธานีได้พาครูมาพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน
ครับผม ครับผม
วันนี้เราได้มาชมรินจี
ลิ้นจี่
รินจีซึ่งเป็นของดีของวังน้ำเขียวมาจากบ้านวังหมี
อ่าตำบลวังหมี
ตำบลวังหมีเป็น
ผลิตภัณฑ์
รินจีที่ปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษ
กินแล้วเสริมออร่า เออออร่า
เป็นยังไงครับให้สดใสผิวพรรณดี
ให้สดใสเหมือนคนข้างๆนะครับเออ
นี่ อันนี้มีผักปลอดสารพิษครับ
เออ
อันนี้มีอะไรบ้างครับนี่อันนี้อะไร
เออ พริกชี้ฟ้า
พริกครับเอาไปทำอะไรได้เนาะพริก
พริกชี้ฟ้า
เอาไป ผัดใส่หมูอะครับ
อ๋อ
เออไปผัดพริก
ผัดพริก
เออใส่หมู
ใช่ผัดพริก
ใส่หมูอร่อยเนาะ
เอออร่อย
แดง
ครับอันนี้อะไรอันนี้อะไร
เออ ข้อสำคัญทุกอย่างเนี่ยปลอดสารพิษ
ปลอดสารพิษเชิญ
ครับ
เออ
ชวนพี่น้องใครมาวังน้ำเขียวครับโอ้มีแต่ของดีๆมาอยู่ใน
เออ เออ เออ
รอบๆนั้นเป็นอะไรครับพอครับ
เป็นบรรยากาศที่สวยงามร่มรื่นปลอดโอโซนเป็นจุดที่มีบรรยากาศมีอากาศ ดีที่สุดหนึ่งในเจ็ดของโลก
โอ้ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับเชิญชวนพี่น้องมาใครมาข้างหลังนี่เราอยู่ที่ไหนครับนี่ครับเนี่ย
เออ เออ อยู่ที่ภูธาราฟ้า ภูธาราฟ้าเป็นรีสอร์ทชั้นหนึ่งนะครับนะซึ่งใกล้กับศูนย์ปฏิบัติธรรมของวัดทรัพย์ทวี
อืม
ธรรมารามซึ่งเมื่อวานนี้ได้พาครูไปฟังเทศน์
ครับ
จากพระที่ สำเร็จ
เรียนธรรม
ขั้นสูงสุดเลยคือปริญญาธรรมเก้าประโยคแล้วก็บวชที่วัด
เก้าประโยคโอ้โห วัดพระแก้วด้วยโอ้โหถึงว่า
วัดพระแก้วแล้วก็เป็นพระที่ อะไรองค์สมเด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยทรงเป็น
ในหลวง บวช
ผู้
บวชให้เป็นเป็น
บวชให้ เป็นประชา
พระเอ่อเป็นอุปถาก
อุปทาน
อ่า
เออ
อ่ะอันนี้อะไรครับคุณนาย
อันนี้เป็นน้ำพริกเห็ดครับ ของขึ้นชื่อของอำเภอวังน้ำเขียวอร่อยมากครับ
อ๋อเขาเขาทำแล้วก็
ครับ ไม่ไม่ไม่ใส่สารกันบูดด้วยครับ
ไม่ใส่สารกันบูดด้วยอ่าเชิญชวนนะครับ
อร่อยมาก ครับ
อันนี้ก็ก็คืออ่า
เชิญครับพี่น้องเออ
มาดูพี่น้องเราเนี่ยกำลังจะไปขึ้นรถครับอ่าซองซองหน่อยซองไหนครับเอ๊ะ
เออพี่น้องพี่น้องเออ เออพี่น้องเออพี่น้อง
อ่าใกล้ๆครับ
เออครับขอบคุณมากครับท่านครับ
เอากัน ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
ครับครับ
ครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ับ
สวัสดีครับ
ครับ